สวัสดียามเช้าค่ะ พ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงปลาข่อใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงกะทิ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีปลาข่อคั่วหั่นเป็นตอนเรียบร้อยค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำ กะทิกล่อง พริกแกง ใบมะกรูด กระชาย พริกค่ะ แล้วก็โหระพา ลงมือแกงเลยค่ะ อันดับแรกเอากะทิลงหม้อไปเลย เคี่ยวหน้ากะทิไฟอ่อนๆค่ะ พริกแกงลงไป เคี่ยวใส่หัวกะทิเลยค่ะ กะทิก็แตกมันขึ้นหน้าสีสวยเลยพี่น้อง เติมน้ำหางกะทิลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะ รสดีค่ะพี่น้อง ตามด้วยชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ปรุงเครื่องครบแล้วก็ปล่อยให้หม้อเดือดค่ะ ใส่กระชายหั่นซอยลงไปค่ะ ใบมะกรูดลงไปค่ะ หม้อเดือดเต็มที่เอาปลาลงไปเลยค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เปิดฝาหม้อค่ะ ผ่านไปโดนแล้ว หม้อกำลังฟดอบอวนเลยพี่น้อง ปลาคือสิสุกแล้วค่ะ ซิมรส ซิมเบิ่งรสค่ะ เติมน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เกลือลงไปอีกเล็กน้อย พร้อมน้ำปลาค่ะ วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ
ปลากะเพราสิหมูนี่ ได้แล้วเพิ่นเอามาให้แล้ว
เติมใบมะกรูดค่ะ ลงไปอีกรอบค่ะ ใส่พริกแดงลงไปโรยหน้าค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ
ลุงเลาะหนีนอดปุ่มเนาะ
โรยหัวกะทิปิดท้ายค่ะ
หน่อยเอาสินใส่อีก
ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แกงปลาข่อใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงกะทิแซ่บๆ คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ